สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Illuminate อีกครั้ง กับรายการที่จะพาเราไปทัวร์ไปแนะนำอาคารที่อยู่ในพื้นที่หนังที่เรารัก เมื่อเรารักหนัง เราก็จะรักสถาปัตยกรรมที่อยู่ในหนังด้วย ยิ่งเราดูหนังมากเท่าไหร่ ความรู้ที่เราได้เราก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้น เพียงแต่ว่าเป็นความรู้ที่เราต้องลองตามหา ลองมาดูว่าวันนี้เราจะพาไปดูไหน วันนี้อาคารที่พี่จะพาไปดูก็คือ Fox Plaza เป็นอาคารที่เรียกได้ว่าเสมือนกับเป็นเจ้าประจำเลยของหนังฮอลลีวูด เนื่องจากเป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของ Fox เองเลย ตัวอาคารเนี่ยชั้น 3-4 เนี่ยตอนนี้เป็นพื้นที่ของตัว 20th Century Fox ซึ่งปัจจุบันเนี่ยดิสนีย์ได้ซื้อเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะครับ จริงๆ Fox Plaza เนี่ยเจ้าขาประจำเลยอย่างหนัง Fight Club หรืออะไรพวกนี้เราจะเห็นแต่หนังที่เป็นเหมือน Remarkable หรือสัญลักษณ์ของเขาเลยเนี่ยก็คือ Die Hard ภาคแรกเนาะภาคที่ Bruce Willis เล่น แต่ Hard นี่เป็นหนังคลาสสิกที่ตื่นเต้นมาก เป็นแนวสายแอคชั่น ตอนนี้ได้คะแนน IMDb อยู่ที่ประมาณ 8.2 ซึ่งสูงมาก จริง ๆ แล้วเป็นหนังที่มีการเอาอาคาร Fox Plaza เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวโปสเตอร์เลย เป็นตัวโปรโมทหลักของหนังเลยนะจะเป็นเพราะว่าตัวหนังเนี่ยเนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในอาคาร Fox Tower นี้ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยพระเอกเป็นตำรวจที่เตรียมมาหาภรรยาของตัวเองเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเหล่าผู้ก่อการร้ายได้เข้ามายึด และตัวพระเอกเนี่ยมีตัวคนเดียวคือ Die Hard สายตายยากว่างั้นเถอะ จากนั้นลองดูเองนะมันสนุกมากคือพระเอกเนี่ยตายยากเหมือนเป็นแอคชั่นเป็นเรื่องกำเนิดของ action star เลยทำให้เราคิดถึงตัวร้ายของเรื่องคือ Hans Rickman จะคุ้นกันในบทของศาสตราจารย์สเนกในเรื่อง Harry Potter ตัวของหนังเนี่ยออกมาในช่วงปี 1988 ซึ่งจริงๆแล้วตัวอาคาร Fox Plaza เนี่ยเขาเพิ่งสร้างเสร็จไปปีเศษๆเลย Fox Plaza นี่เอาอาคารของตัวเองเข้ามาใช้ในฉากเลย คือได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย win-win น่ะ นอกจากเป็นอาคารที่ใช้โปรโมตตัวอาคารของบริษัทตัวเอง แล้วก็ยังประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายเลย และยิ่งตัวหนังเนี่ยถ่ายทำกันในช่วงมืดตลอดทั้งเรื่องเลยเนาะและอีกอย่างก็คือเนื้อเรื่องนั้นน่ะเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ที่ไม่ได้มีคนมาใช้อาคารทำให้ประหยัดงบเข้าไปอีก และตัวหนังเนี่ยก็เป็นตัวหนังที่ทำให้ Fox เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก Fox เนี่ยเขาจะแบ่งตัว part ออกเป็น part กีฬากับตัว part ของการทำภาพยนตร์ ซึ่งเราจะเห็นกัน X-Men เราจะเห็น Deadpool เราจะเห็นอะไรพวกเนี้ย Fox เนี่ยเป็นสายแบบทำหนังภาพยนตร์แอคชั่นที่สนุกมากอยู่แล้ว แต่ภาคกีฬานี่ก็สนุกเหมือนกัน คือปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าดิสนีย์เขาซื้อ Fox ไป แต่เขาซื้อใน part ของภาพยนตร์ ขอเพิ่มเติมอีกหน่อยว่าตัว Fox Plaza นั่นนะสำหรับพี่แล้วมันมีอีกเรื่องที่อยู่ในความทรงจำนอกจาก Die Hard เลยก็คือเรื่อง Speed ที่ออกฉายกันในช่วงปี 1994 ที่พระเอกเป็นคีนูรีฟอย่างที่เรารู้กันเนาะช่วงนั้นเนี่ยคีนูรีฟเนี่ยแจ้งเกิดกับเรื่องนี้โดยแท้จริงเลยเขาเป็น action star ที่ตัดทรงผม Screenhead ที่ทั้งบ้านทั้งเมืองตัดกัน ถ้า Screenhead ชัดๆ ในไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วดังก็น่าจะเป็นสายของไผ่ฮอร์โมน เป็นซีรีส์ GDH อะจริงๆแล้ว Fox Plaza เนี่ยมันมีหนังอีกหลายเรื่องเนาะแต่ว่า Die Hard เนี่ยมันชัดเจนมากที่สุด เพราะมันอยู่ในโปสเตอร์อย่างที่พี่บอก ซึ่งเป็นแจ้งเกิดของบรูซวิลลิสอย่างแท้จริง ใครที่ยังไม่ได้ดูขอบอกเลยว่าไปดู คราวนี้เรามาดูกันว่า Fox Plaza เนี่ยมันมีความเป็นมายังไง อาคาร Fox Plaza เนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่า 20th Century Studio Plaza เป็นอาคาร 34 ชั้น มีความสูงประมาณ 150 เมตร แล้วก็เป็นอีกอาคารที่มีบทบาททางประวัติศาสตร์มากอยู่พอสมควร ตั้งตระหง่านอยู่ที่ Los Angeles California คือตั้งอยู่แถวแถว Orange Country อยู่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย ก่อตั้งโดย Irvine Company ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และเป็นบริษัทของคนอเมริกันที่ตัวบริษัทเนี่ย headquarter อยู่ที่ Newport Beach ก็ใกล้ๆกันตรงแคลิฟอร์เนียเนาะอาคาร Fox Plaza นี่เป็นอาคารที่มีสีที่เรียกว่าสีที่ฮิตในยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียกว่า Rust Red Granite หรือว่าแกรนิตสนิมแดงอ่ะคือมันจะออกแนวแนวเอาสีแดงมาแล้วก็เจือคล้ายๆจะเป็นสีชมพูเข้ม แต่มันก็มีสีแดงเจือ คือสีแบบนี้มันฮิตประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว อาคารสำนักงานบ้านเราเนี่ยหลายอาคารก็ได้รับอิทธิพลการทาสีมาเนาะสลับกับการมีกระจกกั้นตลอดแนว ตัวอาคารนี้สร้างเสร็จในช่วงปี 1987 สถาปนิกคือสกอตต์จอห์นสันบิลแฟรนซ์แล้วก็วิลเลียมเพียเรราตัววิลเลียมเนี่ยจริงๆวิลเลียมเพียเรรานี่เขาเป็นสถาปนิกชาวอเมริกันที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสถาปนิกเมืองชิคาโกอิลลินอยส์ คือเป็นสถาปนิกเจ้าประจำเลย คือเป็นเจ้าพ่อของคำว่า futuristic อะ futuristic ก็คืออาคารที่มันมีความเป็น modern เราจะได้เห็นอาคารประเภทเนี่ยเยอะๆในหนังของอย่างเช่นภาค 1 แล้วก็ภาค 2 ของ Bad Boy อาคารพวกเนี้ยเป็นอาคารยุค 90 พวก True Lies ของ Arnold Schwarzenegger ซึ่งเป็นอาคารเขาจะมีสไตล์ที่โดดเด่น คือตัววิลเลียมเนี่ยถ้าตัวตึก Skyscraper เนี่ยที่เขาดังๆเนี่ยเขาจะดังจาก Transamerica Pyramid ที่เขาเรียกพีระมิดเนี่ยเพราะว่าไอยอดข้างบนเนี่ยมันตั้งอยู่พีระมิดแต่จริงๆ แล้วเราจะมักจะเรียกกันว่า Transamerica Tower มากกว่า โอเค มันอยู่ที่แคลิฟอร์เนียของอเมริกา มันมีความสูงประมาณ 48 ชั้น เป็น futuristic style ชัดเจนมาก จริงๆ แล้วอาคารนี้เคยเป็นอาคารที่สูงสุดในซานฟรานซิสโกในช่วงปี 1972 ถึง 2018 ก่อนที่ Salesforce Tower จะเข้ามาทำลายด้วยความสูงที่ 326 เมตร คือตัว Fox Tower เนี่ยเป็นอาคารสุดท้ายของวิลเลียมเพราเนี่ย โดยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในช่วงปี 1985 ตัวเขาเนี่ยก็สไตล์สร้างเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เห็นอาคารตัวเองเปิดตัวเนาะ ตัว Fox Plaza เนี่ยจริงๆ แล้วตัวชั้น 34 ก่อนที่ตัว Fox Studio เขาจะมาเนี่ยก็ได้เป็นที่ทำงานของอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนสมัยที่เขาจบหน้าที่ภารกิจของประธานาธิบดีแล้วเขาก็เคยมาทำงานอยู่ที่ชั้น 34 นี้เนาะ อาคารนี้เป็นอาคารที่มีความโดดเด่นเนาะ มีความโดดเด่นทางการสร้างระบบอากาศ HVAC เนี่ยเข้ามาลักษณะเฉพาะตัว คือมีช่องเดินอากาศอยู่ที่คอของตัวตึกเนี่ยวิ่งลงแกนกลางของอาคาร หลายคนคงถามว่า HVAC มันคืออะไร จริง ๆ แล้วมันย่อมาจาก Heating Ventilation and Air Conditioning เนี่ย คือตามอักษรที่มันเรียงมาเลย ระบบนี้มันมีไว้เพื่อควบคุมระบบอากาศข้างในอาคารให้เป็นหนึ่งเดียว คือมีอุณหภูมิที่ดี มีความชื้นที่เหมาะสม และก็มีการเคลื่อนไหวของปริมาณอากาศหรือ air flow ที่ดี อีกทั้งยังมีการกรองอากาศที่ดีด้วย จริงๆ แล้วที่พี่อธิบายรวมๆกันเนี่ยเราเรียนกันในทางทฤษฎีเราจะเรียกว่า thermal comfort หรือว่าสภาวะน่าสบายทางอุณหภูมิ คือเราจะ feel good ได้อะก็ต่อเมื่ออุณหภูมิในห้องนี้มันอยู่ในอุณหภูมิประมาณ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส แต่จำเป็นจะต้องมีความชื้นสัมผัสที่ดีด้วย ความชื้นสัมผัสที่ดีเนี่ยถ้าอยู่ในทฤษฎีเนี่ยเขาจะบอกว่าความชื้นสัมผัสที่ดีต้องอยู่ปริมาณ 35 ถึง 60% แต่จริงๆแล้วพี่เฉพาะเจาะจงเลย 55 ถึงดี จริง ๆ แล้วไอ้เจ้าระบบ HVAC เนี่ยมันก็คล้ายๆกับระบบแอร์ที่บ้านทั่วไปนั่นแหละ คือระบบแอร์ที่บ้านเนี่ยมันจะมีคอยล์ร้อนคอยล์เย็นแล้วก็เป่า split type ธรรมดาเนาะแต่ระบบเนี่ยมันมีการกรองอากาศ มันมีการสร้างระบบการเคลื่อนไหวของ ventilation ของตัวระบายอากาศอยู่ด้วยเนาะมีส่วนประกอบหลักจริงๆ ก็มีอยู่ 2 ส่วนก็เหมือนกันก็คือระบบทำความเย็นหรือที่เราเรียกว่า chiller package แล้วก็ระบบท่อลม air duct work เนี่ยคือระบบนี้มันเป็นระบบที่เหมาะกับอาคารขนาดใหญ่ เพราะว่ามันต้องมีเครื่องที่อยู่ภายนอกอาคารที่ค่อนข้างใหญ่ ระบบความร้อนเนี่ยก็เหมือนกันเหมือนเซ็นทรัลก็คือมีน้ำเข้ามาช่วย เนาะแถมยังมีระบบกรองอากาศที่ค่อนข้างต้องดีด้วยเวลาที่เราไปเดินอยู่ อย่างเช่นเราเคยไปเดินที่สุวรรณภูมิอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าไม่รู้ใครเป็นเหมือนพี่ป่ะเดินสุวรรณภูมิเราจะรู้สึกว่าอากาศมันดีอะอากาศมันใสกว่าอยู่ที่บ้าน เพราะว่ามันมีระบบของเครื่องกรองอากาศที่ชัดเจนด้วยโอเค ตามสนามบินที่ได้มาตรฐานนี่มันจะมีระบบนี้ ซึ่งเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยการสร้างระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยกับอาคารซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ แต่ตอนนี้มันไม่ใหม่ละ ตอนนี้มีแต่พัฒนาระบบ HVAC เนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น ตัวอาคาร Fox Plaza นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอาคารในสหรัฐอเมริกาที่มีการสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเนาะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวอาคารเนี่ยมันสร้างมันส่งอิทธิพลต่อรูปแบบของอาคาร มันเป็นอาคารง่าย มันเป็นอาคารที่ถ้าเราสังเกตเห็นตัวอาคารก็คือจะเป็นอาคารตัวเหลี่ยมขึ้นไป แล้วก็มีสามเหลี่ยมแยงปึ้งออกมา มันเหมือนธนูอะถ้าตัวฮวงจุ้ยมันเหมือนไอ้สามเหลี่ยมที่พุ่งไปมันคือเสียดพลังวิ่งออกไปข้างหน้าสังเกตตามฟอร์มเนาะตัวนี้ถ้าเราเห็นมันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่แสบมากแล้วก็ระเบิดตึก Fox Plaza เลยก็คือเรื่อง Fight Club ในฉากสุดท้าย คือมันเอาไว้ให้พระเอกนางเอกมายืนคู่กัน แล้วมีการระเบิดแล้วระเบิด Fox Plaza ให้เห็นเลย เหมือนเขาแกล้งกันเล่น แต่หนังที่พี่ชอบมากที่สุดอะก็คือ Die Hard กับ Speed ถ้า Speed เนี่ยเป็นฉากแรกที่พระเอกเขามีการติดระเบิดกันที่ในลิฟต์เนาะแล้วพระเอกเขาไปช่วย คือหลายปีผ่านมาเนี่ยตอนนี้ดิสนีย์ได้ซื้อ Fox ไปเรียบร้อยแล้ว แต่อาคารนี้มันก็ยังอยู่ในความทรงจำของคอหนังแอคชั่นในหลาย ๆ คน อาคารที่บ้านเราเนี่ยมักเรียกกันว่าอาคารสีเลือดหมูสลับกับกระจก สิ่งนี้ยังคงอิทธิพล ถึงอาคารบ้านเราในอีกหลาย ๆ อาคารในยุคนั้น แม้ว่า Fox เนี่ยมันจะไม่ได้ไปต่อในฐานะบริษัททำภาพยนตร์ระดับโลกเนี่ยหรือบรูซวิลลิสเนี่ยเขาจะไม่ได้แสดงต่อแล้ว แต่ว่า Die Hard เนี่ยมันก็ยังเป็นหนัง แล้วก็มีตึก Fox Plaza ในภาคแรกเนี่ยอยู่ในความทรงจำของเราในหลาย ๆ คนตลอดไป ก็วันนี้เรามาทำความรู้จักง่าย ๆ กับตัว Fox Plaza พี่พยายามจะไม่พูดรายละเอียดให้เยอะมากเกินไป เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับโอเคสวัสดีครับ